เล่นบอกว่าถ้าไปเป็นตลกสมัยก่อนนะไปไหนไปเมโทร
และนี่คือพี่โหน่งอ่ะเอาตอบแบบฮาๆให้คลิปนี้ทะลุล้านไปไหนครับเนี่ย
โอ้มันจะฮาหนักเลยนะน้องบอล
จริงปะเนี่ย
มันจะฮาหนักเลย
จัดมาไปไหนครับเนี่ย
ไปไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยเนี่ยก็นั่งรอเนี่ยรอไอ้พวก
ถ้าผมจะไปขับพาไปหาซื้อซาลาเปากินที่ไหนดี
เนี่ย โอ้โหซาลาเปาถ้าพูดซาลาเปานี่เราก็ต้องยิ้มแล้วล่ะไปหาซื้อที่ไหนดี ชอบกินซาลาเปาใครต้องบอกก่อน
หลีเป๊ะ ไอ้ทับหลีไอ้ช่างหลีเป๊ะเอ้ย
ซาลาเปาอะไรหลีเป๊ะชูศักดิ์
ชูศักดิ์
อ่าซาลาเปาชูศักดิ์แต่ถ้าแหนมต้องชูสี
ชูศักดิ์ ซื้อ อ่า
อ่า
ซาลาเปาชูศักดิ์ดีไงจ๊ะ
ดียังไงฮะเขาลูกมันใหญ่ไงไส้มันแน่นไง
อืมอืม
เออกัดนี่ต้องรีบกินนะ
เพราะอะไร
กัดคำแรกถ้าถือไว้ให้ลมเข้าแข็งแล้วคำสองกินไม่ได้แล้วทิ้ง คือกินได้แค่ครึ่งลูก
ซื้อได้ที่ไหนครับผม
หน้าร้านบะหมี่โหน่งชะชะช่า
อ่าอย่าลืมไปหาซื้อ
อ่าอย่าลืมอย่าลืมฮะตอนนี้มีหลายไส้นะฮะ
อืม
มีหลายไส้มีไส้
มีไส้อั่วไหม
ไส้อั่วไส้อั่วกำลังจะทำฮะแล้วแต่ลูกค้าตอนนี้มีเด็กมามีเด็กคนหนึ่งเขาประทานอะไรมาแนะนำ
ทำไมพี่โหน่ง
เออพี่โหน่งพี่โหน่งผมอยากกินซาลาเปา ไส้เอ่อปลากระพงทอดน้ำปลา ก็เลยถามไปว่าเอ้ย คุณต้องปิดร้านแล้วก็ไปคิดสูตรแล้วเพราะเด็กอยากกินซาลาเปาไส้ปลากระพงทอดน้ำปลา
ถ้ากินซาลาเปาคุณแจ๊ดได้ถึงที่ไหนครับซาลาเปา
ต้องพูดอย่างนี้คำเขาติดหูแล้ว
ตอนนี้ลง TikTok ด้วย
เออ
อ่า ซาลาเปา
ชูอะไรนะนี่ชูโอ้โหไม่ต้องพูดเลย
ไส้เป็นไง
ฮะ
ไส้
ไส้เนี่ยโอ้โหคือหน้าใครกินซาลาเปาชูสั่งเนี่ยหน้าตาจะชัดเจนมาก
อืม
ยังไง
ถ้ากินของวราพรก็
ปั๊บ
โอ้
อะไรอย่างงี้
ถ้าซาลาเปาชูศักดิ์หน้าเป็นไงฮะ
แม่หน้ากระทืบเลย หน้ากระทืบเลย
ไม่รสชาติมันแปลกแหวกแนวกว่าที่อื่น
อ๋อนี่แหละอ้าวผ่านไปผ่านมาก็แวะไปซื้อนะ
นะฮะ
ถามว่าแพงไหมลูกละสามสิบ
แพงไหม โอ้โหแพงมาก
อ้าวเราเรา
วราพรยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด
เออยี่สิบเจ็ด
เออ
ทำไมเราแพงกว่าสามบาทเพราะอะไร
แพงกว่าสามบาทเราใช้แป้งเยอะกว่าวราพร
อ๋อ
หนักไปทางแป้งหมูหมูน้อย เราให้รู้ว่ามีหมูมีกลิ่นหมูแค่นั้นเอง